เปิดประตูเปิดประตู ยังไม่มีเกาะเลยเนี่ยเอาดีเอานี่ไงเกาะ thank you วิดีมาจุกุ เบ๊เบ้
Enemy U A V overhead.
เอาเอาเอา เอ้ย อยู่ดีเรามาเจอมันเฉยเลยอะไรวะ เดินมั่วเนี่ย เก็บก่อนนะ ไม่เอา snipe ไม่เอา snipe โอเค เฮ้ยมี car bomb ด้วยเว้ยยายแค่ อืม เอาอะไรดีวะเนี่ย ไม่มีของล่ะ ไม่รู้จะเอาอะไร ไปดีกว่า เฮ้ยเห็นประตูปิดเห็นประตูปิด เฮ้ยมันตีกันนี่ โอ้ยเก็บหมดเว้ย <laughs> เย็ดเคเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง มาแล้วเว้ย เริ่มเป็นเริ่มเป็นแล้ว มีอะไรให้เก็บบ้างวะเนี่ยโอ้โหของโคตรเยอะเลย ไม่รู้จะเก็บอะไรดีไม่เก็บแม่งลั่น